บัดนี้ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ข้าพเจ้าวิชดา โตไปบุญขอถวายเสียงสวดสยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อริยสังบูชา แด่ครูบาอาจารย์หลายขอจิตของข้าพเจ้า จงตั้งมั่นมีสตินึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภโตสังฆโฆสังฆังนามามิ บทที่สองบทกราบ บูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตภุเขทระนะโนทานิปารมีหิจติสติยาวัชิรังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังคณคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัจฉริเทวตาสมันนังวิเรกาจัตุนันตุตาตะโมคะระสเกกาเมจรุเปสีกตะเลจันทวิเขวิมาเนสีเประเขตลุภาเคหาวตุมิกิเตกุมาจยันตุเทวาตระวิญญาจักขันปนันติรันตาสันติยังมุนิสัทธนังสัทโมเมตธรรมสวนกโลยัมปตันตาธรรมสวนกโลยัมปตันตาธรรมสวนกโลยัมปตันตาบทที่สี่บทสวดบุพาภาคานามากาลังนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหตุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปรุตังสานังกัจจามิธัมมังสานังสังฆังสานังกัจจามิจทุติยมติพุทธังสานังกัจจามิทุติยมติธัมมังสานังกัจจามิทุติยมติสังฆังสานังกัจจามิตติยมติพุทธังสานังกัจจามิตติยมติธัมมังสานังกัจจามิตติยมติสังฆังสานังกัจจามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิยาคาถานาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารสังฆังเมสังฆังเมสารนังอรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติสารณมานาคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตสีลจิตตังธัมเมนะเมรัตนะภูตวิสุทธสารังสังฆเมนะเมรัตนะภูตสีลสิจิเอตังนะเมติสารนังรัตนยวาหังสัมมาสัมโมรปริวัตุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคณาวาสัมปวัตตังอันสุมิตายามิปิตาเทวัตยถาติมทันเถเอกังวินาตาทิตาเลสมณะสัมภเวนะโลเกกถาจิจัจจิเลปาตุภูตังคัมภีรยายวิสดังอธิทาภูตังวิญโยหิปัฏฐิตตาเนหิวิยัญญารูปังโลกมิหิเกจิกันจุนจุปลัมพมียังเกสัญจิตุจิตวิจิตังคุณากายตายนาเมติเยวัชนะตายันสุวิสุธรรมปิสมุสปันสนมัสสิสุทาตปัสสะบุญญา บุญญาธิกานามาสมุตตนะมุตนะปูตังทุกขาปมุจจนะสุขะสารนังคตังปูชาอเหสุปรนังอภิปุญชเนยังนิพพานัจจติยายุ ปะสันทังสัมมาปริกโสธาสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐ กุสเลหุปเสวนียังปาเร หิจาปิสรนังคณมณียเมวตัสมาหิตังติสรังสรังคตัมหัง รัตตินทิวา ยะชนะเนสุนมัสสมนาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริสถาระตาจะบุญเขนะ ตัฏฐสุกะเตสุสุขีภวุมิเตเชนะตัสสะจะทาติสุวันติโหนตุเยเจทะธรรมวินยังยัมปิทนานพุโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโมจังตัส โส ปะนิสยจายะมยัมปิโหนตุวัตถุ ตเยปริวิจิโตสุปัสสาทกาโลบทที่แปด นามการสิทธิคาถาโยจกุมาโมหะปราปะกันสามังวะพุทโธสุขโตวิมุโนปารัสสปะสาวิโนเจยันโตปาเตติเกมังจนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีสานามามิโลกัสนากัจจนา ตันเตชะเตทยะเสถิโหนตุสัพพันตราจวินันสเปนโตธัมโมเชโชโยตัสสะสาตุ ตัสสะสัทธุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมาคานิยานิกังธรรมวรังสาธาลีสาตาโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศีสานามามิโมหะปทานังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหนตุสัพพันตราจวินันสเปนโตธัมสัทธรรมเสนาสุปตานุโยโคโลกัสปะปุกีเตเชเตสันโตตยังสนิโยจโคจัสวะคาตาธรรมังวิสิตังกโรติสังฆังวรันตังศีสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมเสยจิตจิงตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหนตุสัพพันตราจวินันสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมกาลอาคาถานะโมอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมอุตตมะธัมมาสวะคาตเตเวเตนินะโมมหาสังฆัสสะวิสุทธิสิจิโนนะโมโอมานาติตัสสะรัตนะเตยสาธุกังนะโมโอโคมาติตัตตะตัทธาวตุติยสนะโมกาลมภาเวนุกัตตุปัตตวะนะโมกาลานุภาเวนสวันติโหตุสัพพทานะโมกาลเตชิจังนวิธีเหยมุเตยชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสุเอวเมสุตังเอกังสัมยังภวาสักเควิหารติกติวัตถึงมหาวเนมหาตาภิกขุราเชนันติปัจจมิเคภิกขุสเตสัพเพวะหันติชัสเสโลกธาตุเทวตาเยเรสันติติตาโหติปรันตัตนายภิกขุสังฆาจอัตโหจตุนังสุทาวสังกายการเทวานังเอตระโหทิอายังโขภควาสักเควิหารติกติวัตถุงมหาวเนมหาตาภิกขุรันเทราติปัจจมิเคภิกขุสเตสัพเพวะหันติทัสเสโลกธาตุเหเทวตาเยกุเยนะสันติตาโหติปรันตัตนายภิกขุสังฆัญจยมนุนมยังปิเยนะภวาตุนิสังคมยะอุปสังวิตวะพระโตสันติเกปัญเจกาถาภาเสยามเตระโกตาเทวตาเสยาทัติมนามาภราปุริโสสัมพิจิตังวาปังปัตตสเตปฏิตังวาสัมมิจิเยยะเอวะมือวัสุทาวาเตสุเทเวสุอันตรายตาพวันโตปะโตปตุหังสุอัตโขตาเทวตาพวันโตอภิ วาเทตวะเอกมันตังอาคังสุเอกมันตังทีทิตาโขเอกาเทวตาวันโตสันติกีมังคาถาภาสิตัมหาสมโยปวัตสิงเทวากายาขมาคตาอาคตาหาอิมังธรรมสมยังทักติตาเยอปราชิตักขังพันติอัตโขอปราเทวตาวันโตสันติกีมังคาถาอภาสีตาละภิกขโวสมาคังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังสุสาลีทิเนตาหิคาเหตวายานิรคติปฏิตาติอรโขอปราเทวตาวันโตสันติอิมังคาถาอภาสิเจตวา ขีรังเจตวาปะขีรังอิทขีรังโอมานาเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักุตาสุทันตาสูสุนาคาเทโขอปราเทวตาวันโตสันติมังคาถาภาติเยเกเจพุทธังสารนังคตานะเสตามิตาสันอปยาภูมิปายามนุสังเทหังเทวากายาปริปูริสติอัตโขอัตอาทิขูอมันเตสิเยกุเยนะภิกขเวทัสเสตุโลกธาตุเทวตาสันติปิติตาโหติพระตันทัตเนภิกขุสัญญาเยเปติโคอเหสุอมัทนาอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเสตัมปิภควันตังเอตระมะเยเทวตาสันติปิติตามเหสุเสยยาทัตติไมหังเอตระหิเจปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคมตาอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมภิวตาเอตระมะเยเทวตาสันติปติตาภวิสันติเสยยาทัตติไมหังเอตระหิอาจิกิตาภิกขเวเทวากายันนังนามามิกิตายีสามิภิกขเวเทวากายันนามามิเทติสามิภิกขเวเทวากายันนามามิตังสุนาสาสาตุกานามัสสิ ทาสีสามิติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปัญจโสภะวะเอตัทโวจะสีโลกมานานุกัสสามิยัตถกุมาตถสิตาสิเยสิตาสิกาพลังปหิตตาสมัยตาปูสุสีหารวะสินาโอมหังสาราพิโนโอทาตมนาสา สุทธาวิปัสสนามาวินาวินโยปัจจสเตตตวาวเนกปิตวะติตาโตอามันเจยีสัทธาสาวเคสารเนระเตเทวะกภิกันตาเตวิชานาภิกโวเตจักขมังสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปุปาตุระหูยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตามัทธคุงอาสัสสังอาทาลันตริงเอเตตะเกตหัสสานุอมนุสสามัทธาสาสุงอเปเกนันตธรรมถุงติสาสปาบุตตาอาสุตจัสปายยะวกิตวาจตุมาตโตมันตยีสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวะกภิกันตาเตวิชานาตภิกโวเยโวหังกิตยีสามิกิไรอนุบุระโสสัตตาสหัส ยะขากุกุมากปิตาโรอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธมานังพิกามุงภิกุนังสมันติงวานางชาสาหัสสาเขมวตายะขานานัตโตโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธมานังพิกามุงภิกุนังสมันติงวานางสาตาคีราติสหัส สหัสสายะขานานัตโตโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธมานังพิกามุงภิกุนังสมันติงวานางอิเจเตโสสัสหัสสายะขานานัตโตโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธมานังพิกามุงภิกุนังสมันติงวานางสา เวสามิตาปัญจสตายะคานานัตโตโยยิมันโตชื่อมันโตนอนโตยาสัตติโนโมธรรมนังพิกามุงภิกขุนังสมติงวนังภูมิโลราชาขยิโตเวปุตตะนิเวสยิงพินโยนางสตสหัสสังยขาปยีรูปสิจามวิโรราชาขยิโตโสปะทะสมติงวนังภูริมันติสังราชาตโลโหปสาตติขปปนาติปติมหาราชายาสโสปุตตติตาสะกโวจนะมนะมหาปราอิชิมันโตชิมันโตระมันโตยาสัตติโนโมธรรมนังมิกามุงภิกขุนังสมติงวนังทักษิณันจติสังราชาวิรุโสตปสาตติขปตังอติมหาราชายาสัตติโสปุตตติตัตถะพระโวอิจนะมนะมหาปราอิชิมันโตชิมันโตวันนวันโตยาสัตติโนโมธรรมนังวิกามุงภิกขุนังสมันติงวนัง ปัญจ มัจจทีสังราชาวิรูปโขปสาตตินาคนังอติมหมหาราชายาสัตติโสปุตตติตถะโวอิจนะมนะมหาปราอิชิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามุงภิกขุนังสมันติงวนังอุตตริสังทีสังราชาวิคุเวโรตปสานาสีทังนังอธิปติมหาราชายาสัตติโสปุตตติตถะพระกโวจนะมนะหะพระหาพระราอิชิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามุงภิกขุนังสมันติงวนัง ปูริมันทีสังทัตโถทักษิเนนวิรุตโกปัจจิเมนวิรูปโกกุเวรตรังทีสังจโตเตมหาราชาสมันตจตุโรทีสารารา นมนาอังคังสุวเนกปิทวัต เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจน นิการัฐามายาคูเกนุเวเกนุวิจุตวิจุตตันจัตมากามเสโสจากินนุมัตินุมัติจะปนาโทโอมายโจจัเทวสุโตจะมาตาลิงจิตเสโนขปโพนโรราชาสโมโตอาคูปันเจติโขเจวติมปรูสียจัสสะเอเตจันเขจราชาโนขปภาสหาราชุพิโมธมานาภิกามุภิกุนางสมันติงวานางอาถาคูนาลสานาคาเวสาราสหตปกากามาลาสตละอาคูปายาคาสหายาพินุยามุนาทัตสาจะอาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมันติงวานางเยระคาราเชธาสหราติทิพาทิพาตักสีวิสุทธจักขุเวสายสาเตวนามัชตปาสุตาติปนะสุปันนาอิติเตสนามังพยายันตถานาคราชานมัสสิสุปันนโตเขมามากสิพุทโธสันหาหิวจหิวาหายันโตนาคาสุปันโนตาลากังสุพุตังชิตังวัทิราเสธาสมุทาสุราสิตาภาตโลวาตัสสะเสเตอิทมันโตยาสัตติโนมุกาลกัญชาอภิตมาอสุราธานเวกัสสาเวปจิตติสุจิติจมนาลาโทนมุจิกสหัสตัมจปุตนังสเพเวโรจมนากาสันนาอิตวาพลิงเสนางพาหูพัทธมุปะคามุงสัมมโยธานิปัตันติทขิงวังสมันติงวานางอาโปจะเทวาปริวิจะเตโชวายโยตขาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจยะสาสหตเมตตากรุณายิกาคูเทวายาสัตติโนทัสเสเตทัสกายาสเพนะนปนิโยทิมันโลชื่อ วะโลยะอายุโอนะนางกามุมิโกนางสมันติงวานางเมทูจะเทวาสหาริจะสมาตุเวยมาจันทสุปนิสเทวาจันทมุปุรกิตาสุริยสุปนิสเทวาสุริยมปุรกิตาขันตนิปุรกิตาอาคูมันทรวะกา วัสุนังวัสโลเสโต สักโกปาคะปุริสโกทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนะวินโยมันโต ชุติมันโตวันวโตยัสสติโนโมทมานังวิกามุภิกุนังสมติงวานางอาถาคูสหภูเทวาชาลามะคิสิคาริวะอธิกาจโรชาจะอุมาบุภาสิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอาชุ อชุตาอเนจกาสุเถยารุจิราอาคูอาคูวาสวานิเชนุอาทัสเสเตตถากายาสเพนะนะปริโนอิทิมันโตจุมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังมิกามุภิกุนังสมันติวะสมานามาสมานา มนุสสมนุสุตะคิกาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกอาถาคูหาริโยเทวาเยจาโลหิตาวาทิโนปะละคมาปะละคาอาคูเทวายัสสัตติโนทัสเสทัสสากายาสเพนะนะปริโนอิทิมันโตจุมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังมิกามุภิกุนังสมันติวะนังสุการุงหารุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตามะเคยหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสมะมัตตาหารคัจฉามิสกาจยสัตติโนทัสเสนะอาคาปชุโนโยทีสาภวิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนะปริโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัตติโนโมทมนังวิกามุภิกุนังสมันติงวานัง เหมิตาตุติตายามาคันธกาจยสัตติโนธรรมิการามเสโถโชตินานอาสวานิวารติอาคูอาถาคูปาลนิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนะนะปริโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานามิกามุภิกุนังสมันทัสเสเตเทวานิวายาสพเพนะนัตตวัญญโนนามันวะเยอาคันเยเยทันเรสติสาสหปวุฒชาติมัคคิระโอคาตินามานาสวังนะทักเขโมคตาลังนาถังจัตถังวะอสิตาสิตังสุภมาปะโรจะบุโตอิทิมโตสหตันนังกุมารโรติโสจตาโสปะคัสสมันติวานางสหสพมโลกนังมหาพมทิติจะอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยยัสสติโสทัสเสระอิสราอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัจจมัจจโตอาคาหะปะหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวอภัมมะเกมาลเสนาปกามิกัสสะกันหตมัทยังเอถกันหถพัตถาราเคนะพันนมัตุโวสมันตาปริวาเรถามาโวโมจิถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปทยิงปรินาตละมหัจจสลังกตวาเพระวังยะถาปวุสโกเมโสชนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวันติสังกูโทอัสยังวัเสตจะตปะอวิยายะวกิตวาจตุมาตโตอามันทีสัทธาสาวเกสารเนระเนมาลเสนากันตาเตวิชานาทวิกเตจากบามังสุตวาพุทธศาสนังวิจาราเคปกามุงมเนสังโลหัมอิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัตติโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตสุเนตาติ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลาสุตตัง อาเสวนาจะพาลานังปฏิตันนาเสวนาปูชาจะปูทยานังเอตังมังคุลาปฏิตวาทเสจบุเทปยุตาอัตตสัมมาปฏิจาเอตมังคุลตังพาหุสัจจสิปัจจวินโยจัสสุขิโตสุภาสิตาจยาวาตเอตมังคุลังมาตาปิตุหานังปุตตะสังโฆ อนาคุมาจักมันตเอตมังมุตตนังทานันจะหามจริยาตกานะจะสังละโหอนาวัชนิกามานิเอตมังกุลอาลติเวรติปาปามัจจปานาชัญญโมอปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังกุลตังอารปตินวโตจะสันติกตาวิพุตกาเลนะตัมมัสวนังเอตมังกุลตังขันติจวโสตตาสมานันทัสนังกาเลนะธรรมจักกจายเอตมังกุลตังตโปจะธรรมจริยาอายะสัตทัสนังนิพพานาสัตถิยาจะเอตมังกุลตังพุทธัสสะโลกัมจิตตังยนะกปติอโศกาวิรจังเขมังเอตมังกุลตังเอตานิกตานิกตวานะสัพพะมปาราชิตาสัพพันโกจินคันชันติตันเตสังมาคมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริยังคิจิวิตังอิทาวาหุลังวาสเกวายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอติจักกัตติอิตัมปิพุเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวรรณขยังวิรคังอมันติมณิตังยักษ์กยาสกยมณีสมาหิโตนะเตนะตเมนะสมันจิกิจิอิตัมปิธเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวรรติยังพุทธเสโสมณิวันนะยิงสุทิงสมานิวัตเกตมสมาธินาเตสโมนาวิจติอิตัมปิธเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวรรติเยสุปยา ยุยุปกาอัสสตังปสทาจตวิเอตนิยุคานิหนติเตทักษิเนยสุขตถาสาวกเอเตนิทีมานิมหาภลาอิทิมบัตังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ เยสุปยุตตามัสสาหาเพียนิกันโหโกคาตัตนามิเตปฏิบัตังอมิตังมิเหยหาคันธามุทานิคุติงคุจมนาอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ นิขีนางดูแลนางนวังอภิสัมภวังวิจัตติตายกิตเวงเตพิจารพิจารอิวุติจันอนิปันติริยายะธรรมิโตอิตัมปิสังเครัตนังปฏิเอเตจันสัจเจนะสุวันติโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อเตวเนชิตังเสยโยจายายังอิตาลาปชาอัตตทันตาสะโพตสันนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะคพโคนะมาโลสหาพมุนาชิตังอภิเรตังยะตะขารุปัสสะชันตุโนเดี๋ยวยังไม่ว่างยังไม่ว่างสิบสี่ อันเนี้ยตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กเอาไปให้เขา สิบสี่บทสวดเทสปุตตสูตรภาสิตะปิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายะมา อิติกิรายะมาป ปิกะ กะสัมปเทนะมาตักกะเหตุมามะพยะคะเหนะมาอากา ละปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิยานะขันติยามาภัททรูปตายะมาสมโนโนคลุยะทา ตุมเมเหอัตตะนาวะชาเถยะทาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมนาสัมจาอิเมธัมมาวินยูคาละติตาอิเมธัมมาสมันตาสมาทะอติยะทุขายะสังวัตันติอัตถตุมเมเหอะปัจจเสยะยะถา ตุมเหอัตตนาวชาเนยะถาอิเมธัมมากุสาอิเมธัมอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสันทาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเห ตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวปะมัตปมายุงชลูปนิสัสสานันตานาเอตังมยังมรเนเขขมโนบุญญาณิกยีราถาสุขาวาหานิอุปนิยติชีวมะ ตะมัตปมายังชลูปนิสัสสานันตานาเอตังมยังมรเนเขขมโนโอกาสิสังชนะเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุตเชตระตังตัสสะเปตัสสันทุขายาโหนติจังชีวมโนปะกะโรติบุญญังธัมโมอเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมะวหาติเอสา นิสังโสธัมเมสุจินเนคะนะคุคติคัจจติธัมมจารีสเพสังขาราอนิจจายะถาปัญญายะปัสสติอธินิพินตตุเขสัมมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขายะถาปัญญายะปัสสติอธินิพินตตุเขสัมมโควิสุทธิยาสเพธัมมานาตาติยะถาปัญญายะปัสสติอธินิพินตตุเขสัมมโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปัจจนะกะชาดุอปัจจนะกัฏฐา นะเมเกทุติยังอาหุตักติกาเอตทัตยายะเมธาวีตังขัดเถยะปะอปัตนกังพหุงเวสนังยันติปัจจตานิวารานิจารา มรุปเจติยามนุสสาปยาติตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสมุตตนังเนตังสนามาคามตปะทุกขาปมุจติโยจัตพุตัญจะ ธัมมันจะสังฆมันจะสารังกโตจัตตริอริยสัจนิธรรมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปทางทุกขสัจจะอติกามังอริย จะอับคังกิอับคังกิกังทุกขูปสมาคินังเอตังโคสนังเขมังเอตังสมุตตนังเอตังสนามาคัมมัสสะทุกขาปมุจติบทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกาลตคาถาอติตานาวาคเมย นัปปะ กิกังเขคนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังไม่ถึงยะถาตีตีตัมปหีนันตังอปตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นการไปละไปแล้วสิ่งยังไม่มาถึงกับยังไม่เพิ่งปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังคุลังอสังคุปันตังวิทะรามะนุคลูขเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งให้ปลุกโปร่งเธออัญเยวะกิจจะมาตับปังโกอัญเยวมรณังสุเวพึงทำความเพียรเป็นวันนี้ใครเราจะรู้ความตายพรุ่งนี้นะฮีโนละสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความพัดเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่แล้วไม่มีแก่เราเอวังวิหารีมาตาปิงอโหรตามตันติตังตังเวภัทเทกะละโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิคณะปัจเจเวคณะปถา ชราธโมชรารังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธโมพยาธิอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความได้ มรณะธโมมรณะอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไม่ได้สัพเพเปเมปิเยมนาปเยนานาโวยินาภโวเราจะว่าเป็นแต่แต่ต้องพัดได้จากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งกรรมสโกหิกรรมตายะตุกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมผู้ติดตาม ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายะถาปวิสามิเราทำการอันใดไว้เป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือต้องได้ผลการนั้นสืบไปเอวังหัมเหหิอภิหังขัจเจวิคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุจยะชนะคาถาทุกปตตาเจนิทุกขวิยปตตาเจนิวยาโสกปตตาเจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาตัม เอตาวตาอัมเหหิสัมปตังมุญญสัมปทังสเพเทวานุโมตันสัพพสัมปติยาทานังทัสสุสัสยาเสราลกตุสัพภาวนาภิกระหุโตกัจจตุเทวตังสัพพะเบพุทธปรปตตาปเจกนัญญังพลังอาหารตาเนเชเชนาลคันธรรมธรรมอานิดัปปโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารและเป็นตุเบกะเลเวโคเรตาลิเตหิงเตหิงตาถึงมินาปวันตุปจิตาโสติงอโลเตมิหารมันตาเลจาราจมัจจานาวกาติปิโกรุตานามิกาตานัมปติอุปสกะคาปเจสินกาลอิสระสัพพมุเตตุเกตตุเตชราพุทธเยปิจัตตะปะเตจตาตะโวปปติกานิยานิกังธรรมะลังปกิจเตสเพตุกะกะลนตุสังขยังทัตุจิรังตตังธรรมโมธรรมตาราจบุคลาสังโฆโอตุสมโกวะอาทายะจะอิตายะจะอเมระกตุสัพพโมสัพเพปิธรรมจาวิวุติงสัพพุปุณยะธรรมเมอริยปเวติเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาบุญญาธานิกตัสสะญาณ ญาณญาณิกตาวิเมขอทั้งหลายไม่มีจุดไม่มีปันจงเป็นผู้มีบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำนบันเตสัญจภายโนโหนตุสัพตะสัพตาปนานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยคือชนเราใดเป็นผู้มีคุณมีมารดาบิดาเจ้าเป็นต้น ทีถาเมจายาทิถาวาอันเยมยัตตะเวนิโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางสัตตาติรันติโลกัตสมิง เตคุมมาจตุนิโยและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดอยู่ในภูมิเกิดอยู่ในกำเนิดสี่ปัจเจกตุโคกา ลาสังสารันตาภวาภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาติเยปฏิทานัมเมขอสัตว์เหล่านั้น ทราบในการบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันติเตตยัง เยจิมังนัปปชานันติขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบตนบุญของเจ้านี้เทวาเตสังนิเวศยุงขอเทพทั้งหลายจงแกล้งสัตว์เหล่านั้นมยันทินานิบุญญานิอนุโมทนา เหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายสัพเพสัตตาสทาโหนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างเวรอเวราสุขจิวิโนจงเป็นสุขเสมอเถิดเขนะปโรตัมโตปูแลจนถึงอันเกษมเถิดเตสัสสานิสตังสุภาขอความหวังดีอันสัตว์ตรงนั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ด้วยความเพียรส่งในการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้เจริญ ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกธรรมทั้งธรรม ขอทวยเทพเทวดาต่างโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ โปรดอำนวยพรแก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ หลวงปู่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลใหม่ที่สร้างขึ้นทั้งแผ่น และจะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถา ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ